สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม One Piece Treasure Cruise นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเราจะมาลงในส่วนของอีเวนต์ประจำเดือนเนาะซึ่งก็คือ Grand Party นะครับ Pirate Rumble Grand Party เนาะ ซึ่งอีเวนต์นี้นะครับก็จะเป็นการจัดทีมนะครับสำหรับลง PVP เนาะซึ่งจะใช้ทั้งหมด 3 ทีมนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะโดยรวมก็เป็นอีเวนท์ที่มีการแจกของรางวัลที่เยอะพอสมควรนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้เนาะ นี่ก็จะประมาณนี้มีค่าหัวมีตั๋วแดงแล้วก็มีเพชรด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีระบบที่เป็นในส่วนของการแจกของรางวัลเนาะที่อิงตามค่าหัวของเราด้วยนะครับ ถ้าใครมีค่าหัวเยอะเนี่ยก็จะได้ของรางวัลเยอะมากกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเนาะ โอเคสำหรับในรอบนี้นะครับตอนนี้ก็เป็นวันแรกเนาะสำหรับ Grand Party ซึ่งจะมีทั้งหมด 5 วันนะครับแล้วก็จะ reset ทุก1 ทุ่มเนาะซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาลงในส่วนของวันแรกให้ดูนะครับก่อนที่เราจะไปลงให้ดูเนาะก็จะมาดูในส่วนของ การ buff แล้วก็การ nerf ใน Grand Party ในรอบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดเนาะ ซึ่งรอบนี้นะครับก็จะเป็นสีม่วงนะครับที่Attack นะครับเพิ่มขึ้นเลเวล8เนาะแล้วก็จะมี Driven นะครับก็คือสายหน้ากากเนาะSpecial CT นะครับ Speed Up นะครับความเร็วในน่าจะเป็น skill เนาะเลเวล5นะครับแล้วก็ สายลูกศรนะครับ Striker นะครับค่า HP ก็จะเพิ่ม5นะครับเลเวล5เนาะ ส่วนที่ดูแล้วก็น่าจะ nerf นะครับก็จะเป็นสาย Free Spirit เนาะซึ่งเป็นสายธงนะครับ เนี่ยค่า Special CT เนี่ยก็ Speed Down ลดลงเหลือเลเวล3นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของท่า Leader นะครับก็ใครก็เข้ามาดูกันได้นะครับก่อนที่จะไปจัดทีมเนาะโดยหลักๆเนี่ยก็น่าจะเป็นสีม่วงนะครับกับสายหน้ากากเนาะที่เก่งขึ้นนะครับ แล้วก็สายลูกศรเนี่ยก็จะถึกขึ้นเนาะ แล้วก็ในส่วนของ สายธงก็จะโดน nerf ลงนะครับสำหรับ skill แต่ก็ไม่น่าจะเยอะมากเนาะเพราะว่าสายธงมันเก่งอยู่แล้วแหละ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูทีมของผมนะครับว่าจะเป็นทีมอะไรกันเนาะ ซึ่งโดยหลักๆเนี่ยผมจะมีทีมที่ปั้น ค่อนข้างจะพอไปได้เนาะ ก็จะมี3ทีมนะครับก็จะมีสีม่วงแล้วก็กึ่งๆหน้ากากด้วยเนาะแล้วก็จะมีสีเหลืองนะครับแล้วก็จะมีสายดาบ ซึ่งจะมีสาย ทีมใหม่ด้วยเนาะที่แบบผมเพิ่งปั้นมานะครับก็จะมีสีเขียวเนาะซึ่งก็ยังไม่ฟูลเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายังขาดตัว ที่ดีๆในสำหรับสีเขียว ซึ่งเดี๋ยว gacha มาก็น่าจะได้เปิดเนาะแต่ช่วงนี้ก็ นับถอยหลังนะครับสู่การครบรอบ 9 ปีเนาะของเกมนี้นะครับก็น่าจะมีตัว limited มาใหม่อย่างแน่นอนนะครับซึ่งจะเป็นตัวอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันเนาะโอเคเดี๋ยวทีมที่ผมจะใช้เนี่ย ก็คือเดี๋ยวจะมีประมาณ4ทีมนะครับที่จะสลับกันใช้เนาะเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่า เดี๋ยวมาดูทีมกันก่อนนะครับ ซึ่ง ผมจะพูดตลอดนะครับว่าถ้าเป็นการลง PVP ส่วนใหญ่เนี่ยให้เน้นตีทีมล่างนะครับเพราะว่าเราจะได้ค่าแต้มเยอะเนาะแต่ส่วนถ้าเป็นแบบ grand party เนี่ยให้เน้นทีมบนเนาะเพราะว่าทีมบนมันจะอ่อนสุดเนาะเพราะว่าแต้มที่มันจะขึ้นเนี่ยมันจะนับแค่ว่าเราจะชนะหรือเปล่าแค่นั้นนะครับก็ไม่มีผลอะไรกับไอ้นี่เนาะส่วนเรื่องใช้สูตรเนี่ยผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับที่ว่าตั้งทีมแล้วเอาตัว ลูกกระจอกมาไว้ทีมเปล่าๆตัวหนึ่งเนี่ยอันนั้นผมว่ามัน ไม่แน่ใจว่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่าเนาะแต่รอบที่แล้วผมก็ไม่ได้ใช้เนาะซึ่งรอบนี้นะครับสำหรับวันแรกเนี่ยก็ไม่น่าจะมีเรื่องที่จะต้องซีเรียสสำหรับทีมมากนะครับเราก็เลือกทีมได้เลยว่าจะตบตัวไหนนะครับ ตอนนี้ก็ reset ได้อยู่เนาะเหมือนเดิมนะครับก็จะพยายามหลีกเลี่ยงทีมสีเหลืองแล้วก็สีเขียวเนาะ ส่วนสีอื่นเนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหาเนาะตอนนี้ reset ได้ก็ reset ไปก่อนนะครับ ก็ ยังไม่ต้องซีเรียสมากเนาะ โอเคเดี๋ยวดูทีมนี้ดีกว่าค่าพลัง120,000ซึ่งเรากดมาดูได้นะครับสำหรับการเช็คค่าตัวละครของฝั่งตรงข้ามนะครับซึ่งถ้าเนี่ยทีมประมาณเนี้ยผมสบายแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่าเอาทีมอะไรสีเขียวเนี่ย เอาสีแดงเลยซึ่งสีแดงเนี่ยผมมีทีมแล้วนะแต่ยังไม่ได้ปั้นแต่ก็จะใช้ ทีมดาบเนี่ย ใช้แทนสีแดงไปก่อนเพราะว่ามันก็มีตัวสีแดงเยอะอยู่เนาะ โอเคเรามาดูกันดีกว่าครับ ฝั่งนู้นไม่น่าจะมีตัว PVP เลยเนาะ ก็ที่มีก็น่าจะเป็นลูฟี่ มัน บัฟช้าจังวะ โอเคลุย ไม่น่าจะยากนะครับสำหรับการชนะ ในวันแรกเนาะ ตาม step ครับก็คิซารุนะครับสำหรับทีมดาบเนาะว่า skill มันจะออกมาไวกว่าชาวบ้านกับเพื่อนเนาะ คือ skill ออกถี่มากอะถ้าใครใช้ทีมดาบเนี่ยจะรู้เลยว่าคิซารุนี่ก็จำเป็นอยู่นะครับ ถึงว่า skill มันจะไม่แรงก็จริงแต่หลังจากที่มันใช้เนี่ย มันจะมีการ buff พลังโจมตีของทีมขึ้นด้วยเนาะ มาครับโรเจอร์หนวดขาว ซึ่งทุกครั้งที่ โรเจอร์หนวดขาวใช้ skill เนี่ยการันตีแน่นอนนะครับว่าฝั่งตรงข้ามต้องตาย พลัง มันคือสัตว์ประหลาดของ PVP นะครับตัวนี้ ดอฟฟี่ เก็บหมดแล้วมั้งโอ้ยเหลือนิดนึงเคาะทีเดียวตายละ ประมาณนี้สำหรับยกแรก โอเค ฝั่งนู้นจะเป็นทีมสีฟ้าน่าจะจัดมั่วอยู่นะน่าจะเป็นมือใหม่อยู่ก็ เดี๋ยวผมเอาทีมม่วงไปตบเลยแล้วกันชอบอยู่แล้วตบเด็กเนี่ย ฝั่งนู้นก็จะมีอูตะด้วยนะครับ ซึ่ง ถ้าเขาเปลี่ยนจาก S เป็นอาคาอินุเนี่ย น่าจะ work กว่านี้นะ น่าจะยังจัดทีมไม่ค่อยเป็นนะครับ สำหรับอูตะนะครับเก่งนะครับสำหรับทีมสีฟ้าเนาะ ซึ่งใครมีก็ปั้นลงทีมได้นะครับ สำหรับใครที่แบบไม่มีตัวที่เป็น สาย PVP อะเนาะอูตะก็เป็นหนึ่งในตัวที่ดีนะครับ นะก็ประมาณนี้ง่ายๆเนาะ ชนะไปนะครับ รู้สึกว่าทีมสีม่วงผมยังไม่ได้อัปเดตล่าสุดนี่หว่าอ๋อนี่ไง ผมใส่คิดมาละ เดี๋ยวเปลี่ยนใส่คิดแทนหนวดดำก่อน ผมไม่แน่ใจนะว่าตัวไหนเก่งกว่ากันเนาะแต่ก็ใช้คิดดีกว่า มันดูเท่ดิโอเคเราไปลุยกันใน รอบที่2ดีกว่า มันก็จะตึงๆขึ้นหน่อยเนาะสำหรับรอบที่2เพราะว่ารอบนี้ก็น่าจะไปตึงในวันที่3เนี่ยแหละส่วนใหญ่เลยเนาะ สคิปไปก่อนตอนนี้ก็ยังไม่มีจำกัดนะครับเราก็หาตัวที่สู้ได้ไปก่อนเนาะ โอเคดูทีมนี้หน่อย ทีมนี้ก็จะเป็นสีม่วงที่น่าจะตึงสุดโอ้ยแต่ผมรำคาญไคโดอะ ไม่เอาดีกว่าไคโดนี่คือแบบตีแล้วมันช็อตอะ งานงอกเลยนะครับพยายามให้ดูค่าพลังน้อยๆไว้ก่อน เพราะว่ามันก็จะมีเนี่ยทีมที่เราตบง่ายหน่อยเนาะโอเคเนี่ยเจอละ เดี๋ยวทีมดาบเจอทีมดาบหน่อยดีกว่า อ่ะประมาณนี้ลุย ดูเหมือนทีมนี้เขาจะ น่าจะ มีตัวไหนก็ใส่มา ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจัดทีมแนวไหนแต่ ไม่ต้องซีเรียสนะครับสำหรับ ในรอบ 2-3 รอบแรกเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยมีทีมที่ตึงสักเท่าไหร่นะครับก็ยังมีแบบพวกสายจัดมั่วอยู่ก็ ไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่เนาะ โมเลียเปิดไปก่อนเลย ผมสคิปเลยแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลานะ ดูทรงแบบมันไม่ค่อยเฟี้ยวแล้วอะ ตบง่ายๆอย่างเงี้ย นี่ดีกว่าเรามาดูทีม2ดีกว่า ทีม2เขามีทั้งลูฟี่แล้วมีโรเจอร์ด้วยนะครับ เอาทีมเหลืองไปตบดีกว่า เผลอๆมีพลิกได้นะครับฝั่งนู้นเขามีลูฟี่กลุ่มด้วยเนาะลูฟี่กลุ่มนี้จะมีโอกาสที่แบบว่าตายเกิดได้รอบหนึ่งด้วยแล้วก็เลือดนี่เพิ่มมาครึ่งหลอดนะถ้าจำไม่ผิด เป็นตัวตึงในสายธงเลยนะครับ แต่ทีมเขายังจัดไม่ค่อยเข้าแก๊ปสักเท่าไหร่เนาะ ก็เลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เพราะว่าถ้าแบบพวกทีมที่จัดไม่ค่อยเข้าทีมเนี่ยมันก็จะบัฟน้อยนะครับ ก็จะสู้ไม่ได้ สำหรับเอเนลนะครับของผมนะที่ใช้อยู่เนี่ยเพราะว่า เบื่อใช้รอแล้วส่วนใหญ่คนก็จะเอาเอเนลออกเนาะแล้วก็ถ้าอยากได้ทีมที่ หนาขึ้นเนี่ยก็ค่อยเอามาใส่นะครับ แล้วก็ใส่รอวาโนะแทนนะครับ เนี่ยยามาโตะก็ มีการตายด้วยเนาะ หูชิบหายแล้วหนวดขาว โหเนี่ยเห็นไหม คือถ้าหนวดขาวหนวดขาวโรเจอร์เนี่ย ได้ใช้ skill อ่ะยังไงต้องมีคนตายแน่นอน คือมันแรงมาก เพราะฉะนั้นนะครับก็ให้ระวังการเลือกทีมสู้ดีๆเนาะ โอเคก็เป็นยกสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวเนาะ เริ่มจะตึงขึ้นละเดี๋ยวก็ระดับแบบค่าพลัง180,000อะไรเงี้ยซึ่งค่าพลังเนี่ย ผมไม่อยากให้ยึดติดมากครับเพราะว่าบางทีค่าพลังน้อยแต่เขาจัดทีมแบบเข้ากันเนี่ย มันก็ ถือว่าเก่งกว่าพวกค่าพลังเยอะๆแต่จัดมั่วนะครับให้ระวังดีๆนะครับในการเลือกทีมเนาะ สีเหลืองเนี่ยจำเป็นข้ามได้ข้ามนะครับแล้วก็ระวังสีม่วงในรอบนี้ด้วยครับเพราะว่าก็บัฟเยอะเหมือนกันเนาะสำหรับสีม่วงกับสายหน้ากากเนาะเนี่ยพอเริ่มสูงขึ้นเริ่มเจอทีมที่แบบเขาจัดเป็นละ แล้วก็อย่าประมาทพวกที่ ตัวละครเลเวล150นะครับถึงแม้ว่าแบบทีมเขาแบบจะตัวน้อยเนี่ย แต่พวกที่150เนี่ยเอ้ยมันดุนะครับระวังให้ดีเนาะไหวป่าวะเฮ้ยมันหน้ากากนี่หว่า เปลี่ยนก่อน รู้สึกว่าจะจัดทีมแบบสีม่วงหน้ากากกันเยอะนะครับสำหรับรอบนี้ถ้าใครมีตัวก็สบายหน่อยเนาะ โอเคผมเอาทีมนี้ดีกว่าน่าจะพอสู้ได้อยู่ แต่น่าจะต้องมีการเปลี่ยนทีมนะครับเดี๋ยวดูทีมเขาอีกทีก่อน เขาจะเป็นสายหน้ากากแล้วก็สีเขียวใช่ไหม เดี๋ยวผมจะ เอานี่ทีมดาบไว้ทีมที่2แล้วหน้ากากก็เอาทีมเหลืองไปไว้ทีมที่1อาจจะแพ้นะ มีเปอร์เซ็นต์แพ้ได้นะเนี่ย โอเคลุย ฝั่งนู้นน่าจะเป็นหน้ากากนะครับแน่นๆเลย หน้ากากแล้วก็มีสีม่วงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมาลองให้ดูแต่สแตททีมผมแบบสีเหลืองด้วยแล้วก็แพ้ทางด้วยคือมันจะแพ้กันเองอ่ะ มันก็จะแบบชงเช้งชงเช้งหน่อยอ่ะ สำหรับสีเหลืองปะทะสีม่วงครับแล้วก็ พึ่งดวงด้วยเป็นหลักนะสำหรับใครที่ ใช้สีเหลืองตีกับสีม่วงนะครับ แล้วก็โดน nerf ด้วยเนาะสำหรับสีเหลืองไม่ใช่สีเหลืองนี่ก็ สายธงแต่สีเหลืองส่วนใหญ่ก็สายธงเยอะเนาะ โรเจอร์ก็ใช่ โอเด้งก็ใช่ยามาโตะก็ใช่นะครับ อ้าวไปแล้วหนึ่ง คุซัน เอเนลจัดไป โหไม่มีใครล่วงเลย เฮ้ยเหนียวอยู่เหนียวอยู่ โหเด้งนี่แหละทีเด็ด ไปแล้วครับ2ตัว กันไว้กันไว้ ถึกอยู่นะสำหรับใส่เอเนลเนี่ยใครมีเอเนลนี่ก็ ถือว่าดีเลยนะครับเป็นตัว PVP ตัวหนึ่งนะครับสำหรับสายสีเหลืองเนาะ โหยยักษ์นี่แม่ง เก่งนะครับใส่ไอ้ยักษ์โบลี่เนี่ย แต่ตอนนี้เกาะเราก็ โดนบัฟเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนาะเพราะว่าฝั่งนู้นก็มีแบบตัดเกาะอะไรเหมือนกันนะ อย่ามาโตกฟาดหายไปดิ โอเคสวยงามครับ เนี่ยค่าพลังน้อยกว่าด้วยนะ ฝั่งนู้นประมาณเนี่ย 63,000อะอันนี้ฝั่งสีเหลืองของผมนี่แค่ 54,000 เนาะ ซึ่งพอฉะนั้นก็ อย่าไปยึดติดนะครับสำหรับ อะไรอะ สำหรับค่าพลัง มาครับฝั่งนี้เป็นทีมสีเขียวนะครับ โอ้ยตัวตึงตัวตึงเลยแหละ อาจจะแพ้ เป็นไปได้อยู่ เขาเปิด skill มาก่อนเลยนะครับ skill leader โอ้ยเราบางกว่าเยอะเลยอะ ไปละคิซารุเปิด พลังโจมตี buff ขึ้นนะ skill เรามาแล้วนะครับดอฟฟี่เปิดไปหนึ่งที buff เกาะ โอ้โหแต่ตีไม่เข้าเลย ไปกาปอกดาบแดงโอ้โห อะไรวะเนี่ย เฉือนแบบเฉือนไม่เข้าเลยอะ โอ้โหเนี่ยแหละเนี่ยตัวนี้แหละตัวปัญหาเลยเปโดเนี่ยเอ้ยเปรู เนี่ยต้องเจอโอเด้ง สำหรับดัฟฟี่เขียวนะครับ มันจะเก่ง ต่อเมื่อแบบ เริ่มใกล้หมดเวลาเนาะมันจะตีหลายรอบมาก แล้วก็แรงด้วย โอ้แค่นี้ก็ ผมว่าแพ้แน่เลยว่ะ เนี่ยแหละ โอ้โหไม่ตาย เกาะยังหนาฝั่งโน้นอะ ไปแล้วคิซารุ โอ้โหน่าจะแพ้ ชัดเลยฝั่งนู้นเหลือบานเลย <laughs> โอ้โหโอ้โห เจาะไม่เข้าครับทีมนี้ไอ้ skill ผมเก็บไว้ใช้ทีมต่อไปดีกว่า Skip ไม่ต้อง skip แล้วล่ะ เจาะไม่เข้าเลยนะครับ ไปตัดสิน ทีมเหลืองเจอทีมม่วงคราวนี้สลับกันละ แต่ฝั่งนู้นก็แน่นอยู่นะ โอ้โหทีมเหมือนคล้ายๆผมเมื่อกี้เลยโอ้โหแต่เขามีซับเต็มด้วยครับ ฝั่งเราก็ไม่ใช่ย่อยนะ มา แลกกัน น่าจะแพ้ด้วยมั้งเนี่ย ตานี้รู้สึกทำไมว่าจะแพ้วะ เปิด skill ไปก่อนเลย ตัดกำลังตัดกำลัง วัดดวงเลยครับว่าใคร skill จะออก ฝั่งนู้นมาแล้วนะ โมเลียเปิด สวยสวย เดี๋ยวเจออูตะ ไอ้พวกนี้ เล่นมันก่อนโอ้โหโอเด้งชิบหายแล้วโดนโซ่ล็อกด้วย ตัวเดียว เนี่ยแหละแรนดอมเลยตัวไหนกระเด็น ยังเหนียวอยู่ เอาเดเอาเด เนี่ยแหละ อูตะโอ้โห damage แม่ง55นี่แหละยักษ์ ไปยูไปยูเป็นไงอ่ะไปยูไป มาแล้วไอ้พวกซับ ไคโดโชว์ให้เขาดูหน่อยดิ โมเลียใช้ skill ก่อนตายนะจะได้ไม่ ไคโดฟาด ตาย เรียบร้อย นึกว่าจะแพ้ คงไม่พลิกแล้วมั้ง เนี่ยแหละอูตาเนี่ยทีเด็ดเลย 19,000อ่ะ เรียบร้อย สำหรับ grand party ในรอบนี้นะครับ รางวัลก็ นี่ ค่าหัวทั้งหมดก็ 4 8 80,000 เพชร3เม็ด แล้วก็ที่เหลือก็เป็นสายไหมกับธงเอาไว้ up skill เนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Pirate Rumble Grand Party วันแรกนะครับก็ชนะไป3ครั้งรวดนะครับแล้วก็มีแพ้ไปรอบนึงเนาะแต่ก็พลิกกลับมาชนะได้นะครับก็ใครยังไงก็ลงแล้วก็ผ่านไม่ผ่านเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับใต้คลิปได้เลยเนาะ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ